พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟังในหัวข้อเกี่ยวกับ สินส่วนตัวและสินสมรส ถ้าไม่เกิดความขัดแย้งและความรักยังคงอยู่ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการแบ่งทรัพย์สินระหว่างคู่สามีภรรยา สินส่วนตัวหมายถึงอะไรบ้าง ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ หนึ่ง ทรัพย์สินที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีอยู่ก่อนสมรส เช่น บ้าน ที่ดิน เงินทอง สอง ทรัพย์สินที่ได้มาในระหว่างสมรสโดยการรับมรดกหรือโดยการให้ สาม ทรัพย์สินที่เป็นเครื่องใช้ส่วนตัวหรือเครื่องมือประกอบอาชีพ สี่ ทรัพย์สินที่เป็นของมั่น ในส่วนของสินสมรสนั้น จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ สินสมรส สามีภรรยาเป็นเจ้าของทรัพย์สินร่วมกัน มีส่วนแบ่งคนละครึ่ง สามีภรรยาจะต้องจัดการร่วมกัน ตัวอย่างของสินสมรสนะครับ เช่น ทรัพย์สินที่คู่สมรสได้มาระหว่างสมรส เช่น เงินเดือน โบนัส หรือทรัพย์สินที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้มาโดยพินัยกรรมที่ระบุว่าให้เป็นสินสมรส หรือทรัพย์สินที่เป็นดอกผลของสินส่วนตัว โดยสรุปนะครับ ทรัพย์สินที่ทำมาหาได้ในระหว่างแต่งงาน ต้องใช้แรงกายหรือต้องทำงาน ถ้าได้มาอย่างนี้ ถือว่าเป็นสินสมรส แต่ถ้ามีคนยกให้ฟรีๆ หรือได้รับมรดก ถือว่าเป็นสินส่วนตัวครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ